คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาอีกหนึ่งจุดนะครับว่าได้ยินเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหวในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งก็เป็นไปตามประกาศของกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่1นะครับให้อพยพประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากทางฝั่งเขมรได้เพิ่มเติมกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ขั้นสูงสุดนะครับซึ่งในเวลาต่อมากองกำลังบูรพาก็ได้ประกาศนะครับว่าได้ทำการยึดคืนพื้นที่สระแก้วจำนวน3จุดนะครับโดยเฉพาะที่บ้านหนองจานกับหนองย่าแก้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดและการประกาศโดยกองทัพภาคที่1ว่ายึดคืนพื้นที่ได้3จุดนั้นเนี่ยนะครับหมายถึงพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยที่ถูกเขมรรุกล้ำมาก่อนหน้านี้ใช่หรือไม่นะครับเป็นการยึดคืนด้วยปฏิบัติการทางการทหารหลังจากนี้ต้องรอติดตามรายละเอียดต่อไปอย่างใกล้ชิดที่กองทัพภาคที่1จะแถลงข่าวชี้แจงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันครับว่าในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วนั้นเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะแล้วก็เสียงปืนใหญ่ดังต่อเนื่องสนั่นหวั่นไหวอีกหนึ่งพื้นที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ